มึงสร้างวัดเนี่ยมึงเอาอะไรสร้างขายนาพ่อตัวเองมาสร้างไงไม่เอาเงินไอ้คนที่ว่าพระไม่รับเงินเนี่ยเวลาพระป่วยมึงเอารถมารับนะมึงมารักษานะศาสนาเราจะหมดเพราะอย่างเงี้ยคนบวชมารุ่นใหม่มาเนี่ยจะสร้างวัดยากเลยนะเพราะเขาเชื่อครูบาอาจารย์อย่าเอาเงินมาให้พระนะเอาไปมาพระจะทำที่อยู่ยังอยู่ไม่ได้เลย งั้นกูจะขึ้นป้ายวัดนี้รับเงินมาใส่
ปัจจัยมีความจำเป็นกับพระสงฆ์ไหมครับ
มันปัจจัยกับมึงมีไหมล่ะ ฮะ ปัจจัยไหม ปัจจัยมีมีความ มีประโยชน์ต่อพระสงฆ์ส่วนเงินก็มีประโยชน์ต่อคนใช่ไหม เพราะว่าเงินกับปัจจัยมันคนละอย่างนะ เขาเป็นพระก็เรียกปัจจัย <laughs> ถ้าอยู่กับโยมมาเรียกเงิน นะมันมีประโยชน์ต่อมึงไหมล่ะเงิน จริงไหม เราอาศัยอยู่ในโลกพระกินข้าวไหมล่ะ พระป่วยเป็นไหมล่ะ ฮะ จริงไหมไอ้คนที่ว่าพระไม่รับเงินเนี่ยเวลาพระป่วยมึงเอารถมารับนะมึงมารักษานะ จริงไหม อ่าใช่โรงพยาบาลสงฆ์มีกว่าจะไปถึงโรงพยาบาลสงฆ์มึงไม่ใช่รถหรือไง โรงพยาบาลสงฆ์มี มันพูดในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ ฮะจริงไหม จำไว้
หลวงตาเขาขึ้นป้ายเลยนะครับ
ใคร
เขาขึ้นป้ายใหญ่หลายวัดอยู่
ใคร
บางวัด
โอ้ยให้ขึ้นไปเถอะ ฮะ
ว่าอย่าอย่าอย่าเอาเงินมาถวายอะไรอย่างนี้นะ
โอ้ยแล้วมึงเอาที่ไหนมาเอาเงินไปที่ไหนป้ายมึงเอามาจากไหนใครทำให้ มึงสร้างวัดเนี่ยมึงเอาอะไรสร้าง ฮะ ขายนาพ่อตัวเองมาสร้างไงไม่เอาเงินคนอื่นมาทำ ฮะ ตัวเองสร้างเสร็จแล้วก็ว่าไปอย่าง
หลวงตาอย่างนี้เรียกว่าหน้าไหว้หลังหลอกไหมครับ
กูไม่อยากพูดขนาดนั้นหรอกมึงพูดเองนั่นน่ะ จริงไหม
ครับครับผมพูดเองครับ
เออใช่
มันก็ก็ก็มันมันก็ได้ใช้เงินทำอยู่แล้วแล้วทำไมจะต้อง
จำไว้นะ อ่าพระเนี่ยที่พูดอย่างเงี้ยเห็นไหมที่พูดว่าเนี่ยตัวเองสร้างวัดเสร็จแล้วนะ นะ ไอ้คนที่กำลังจะสร้างเนี่ยลูกหลานบวชใหม่มาเนี่ย จะก่อสร้างจะทำบ้านทำอะไรจะซื้อปูนแต่ละกระสอบมันเหมือนกับ อ่าอ่าลูกอ๊อดกัดหางเลยนะเนี่ยศาสนาเราจะหมดเพราะอย่างเงี้ย คนบวชมารุ่นใหม่มาเนี่ยจะสร้างวัดยากเลยนะเพราะเขาเชื่อครูบาอาจารย์อย่าเอาเงินมาให้พระนะเอาไปมาพระจะทำที่อยู่ยังอยู่ไม่ได้เลย งั้นกูจะขึ้นป้ายวัดนี้รับเงินมาใส่ <laughs> คู่กันเลยนะ อ่าเพราะว่าไม่ต้องไปให้วัดนั้นนะเอามาวัดกูนี่กูว่าอย่างเงี้ยนะ อ่า มันก็เกินไปละนะ แหมน้ำมันรถใครละเติมให้ ฮะกูเห็นพระองค์นั้นนั่งรถคันละเป็นล้าน ฮะ จริงไหม แหม หลวงตายังพูดเลย คนเอาเอาของมาถวายพระบ้านนอกบ้านนาเนี่ยหาบมาใส่ซาเล้งมาจักรยานมอไซค์เก่าๆแต่พระที่เขาเลี้ยงมาเนี่ยนั่งนั่นแหละ รถคันละเป็นล้านหลายล้าน เห็นแล้วก็สะท้อนใจโดยเฉพาะกูนี่แหละ กูไม่ได้ว่าคนอื่นหรอกจริงไหมแต่กูเนี่ยเขาซื้อมาให้นะเว้ย จริงไหมกูก็ไม่อยากได้หรอกนะอ่าแต่จำไปต้องจำใจต้องรับ <laughs> บางที <laughs> อืมมาเถอะนะกูรับหมดแหละเนาะนะ จริงๆไม่รับได้ไงเขามาทำบุญเขามีเจตนา จริงไหมเงินทองยิ่งเป็นของหายากเขาจาค่ามาเนี่ยเขามาใส่บาตรให้เนี่ยมากูว่าเอามาเลย กูจะเอาบาตรเบอร์สิบเอ็ดแล้วต่อไป อ่ะอันเบอร์เก้ามันเล็กไป <laughs> จริงไหมกูก็ไปแจกคนอื่นสิเอาสิ จริงไหมทุกวันนี้กูก็ทานเอาสิ ได้มากูก็แจก นะ จำไว้ แหมแล้วแล้วแล้วคนหกร้อยเจ็ดร้อยไม่มีตังค์มึงจะเอายังไง ฮะ พูดแล้ว <laughs> น้ำดื่มเอ้ยปลาร้าพริกเอ้ยสารพัด จริงไหมมันพูดในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ฮะ นะ จำไว้พูดในความเป็นจริงนี่อยู่ต่อหน้าต่อตาจะปฏิเสธได้ไหมล่ะความเป็นจริงคือสัจธรรม จริงไหม อ่ากูเห็นยอดกฐินหกสิบล้านแปดสิบล้านกันอยู่เนี่ย ฮะสองล้านสามล้านอยู่เนี่ยไม่รับเงินหรือไง